สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ นี่เจ้ยจะพา เอฟ ซี ขึ้นเขาหาของป่ากันนะ มาถึงแล้วก็เห็นแต่ถ้ำแต่ โอ้โห หาของป่านะคะ วันนี้ ไป โน่นเข้าป่าเข้าดงไปแล้ว ไปด้วยกันกี่คนเนาะ กำลังแต่งตนแต่งตัว ตรงนี้จะเป็น ผักนะคะ ดงผักกูดแดง นี่ดงผักกูดแดงนี่นะคะ นายพรานจะมาหา มาถึงแล้วนี่นายพราน มาทำเป็น ที่พักอาศัยที่หลับที่นอนนะคะ อยู่ตรงนี้ โอ้มีแคร่มีอะไรด้วยนะคะ ที่ปิ้งที่ย่าง ถ้ามันไม่เยอะ อันนี้จะเป็นดง มีน้ำด้วยเด้อ อันนี้จะเป็นดง ดอกคอนแคนก็จะเข้าไปข้างใน อันนี้มา ลูกหลานมาหากิน หาอยู่หากินนะคะ เป็น โอ้ ไปเข้าดงเข้าป่านะคะ ตอนนี้ เข้าดงเข้าป่าหากิน หาของอยู่ของกิน ไม่ว่าจะเป็นสารเป็นหวายนะคะ เป็นผักคอนแคน แล้วก็จะ เก็บไปทำ อาหารนะคะ บ้านเรา กินแบบนี้แหละ เข้าป่าไปเรื่อยๆนะคะ สิพากันไปไกลเด้อย่านหลงป่า มื้อนี้คือมืดครึ้มแท้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนย่านฝนตก ทางเขาดงเขาป่า ทางน้อยๆเนาะ หาอยู่หากิน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเป็นป่าเป็นดง ดงหนาป่าใหญ่ สิได้ยอดหวายยอดคอนแคนอยู่บ่ หรือว่าสิเฮ็ดกระด้งกระด้าง เอาเบิดคู่อันสู่แนว หลายคู่หลายคนมานำกัน พัดกระตากระหยังพอไผพอมัน เห็นผักหวานก็เอา ผักหวานก็เอาคอนแคนก็เอา เข้ากลางดงแล้วก็เมื่อย ย่างไปเรื่อยๆยังบ่พอ ยังบ่พอดอกบ่พอปลาอยู่ ไปเรื่อยๆ ใส่หมวกใส่วอร์ม โอ้ย หน้าตาแม่เจ้ยนี่ เห็นบ่ยัน เข้าป่า เข้าป่ากระทาแป้งซะก่อน
หนึ่งโมงนะจ๊ะนะจ๊ะ
อ้าวได้แล้วบ่
นี่ไงคะนี่ไงคะ
โอ้
โอ้ยาวแต่เนาะเฮ้ย้
โอ
นั่นละกันเว้าน่ะนี่
นี่เห็นแล้วนะคะ
หน้ากันนะเว้าเฮาไปแถวนี้
จ้า
โอ้นี่ได้แล้วนะคะ
แล้วก็เลาะพูน มันหลายอยู่ใด
คอนแคน
อ้าว
ไปได้แล้ว ตาดีก็ได้ ตาดีก็ได้แล้ว โอ้ มันเป็นต้นแบบนี้เนาะ คอนแคน เริ่มเข้าดงแล้ว
ท่านนี้เฮ้ยนะจ๊ะนะจ๊ะ
เอาได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วค่ะ
โอ
ส้องห่วงอีกแล้วนะจ๊ะ
โอ้
โอ้แมงความ
โอ้
เฮ้ยยาวเลยดิ
นี่นะคะ เข้าป่าแบบนี้แหละ โห นี่นะคะต้นคอนแคนแล้วก็โน้มน้าวลงมาเอา นี่
ค่ะสามห่วงแล้วนะคะ
ได้แล้วได้แล้วนี่นะคะ ได้แล้วคอนแคน โอ้ ไป เราก็เข้าไปหา คอนแคนนะคะ นี่นะคะต้นคอนแคน คือดอกคอนแคน แล้วก็เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในก่อน มันไม่ได้บ่ต้นนี้นะคือต้นใหญ่ ต้นใหญ่ก็บ่ได้ของค่อยผัด ค่อยก็คือ เห็นต้นเฉยๆฉัน นี่นะคะลอดป่าลอดดงเอฟซีเอ้ย ลอดป่า ลอดดงเข้าไปหาก่อนเด้อ เผื่อมี เขาคือเอาหมดแล้วทางนี้
ได้แล้วบอก
เห็นแต่มันน้อยๆอยู่
น้อยๆอยู่ก็มันน้อย
น้อยๆอยู่ก็เอานะคะ เอฟ ซี เอ้ย ของเจ้ยได้
น้อยๆก็เอานะคะใหญ่ๆก็เอานะจ๊ะ
นี่ ยอดคอนแคนจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ ไป โอ้ เห็นต้นมันอยู่ เห็นต้นมันอยู่ เอาละบ่ โอ้ นี่มันไม่เป็นเนาะ เดี๋ยวเราก็เลาะไปข้างหน้าก่อน อันนี้มันทำไมมีหนามแท้ ถ้าสารงามก็เอาสาร ถ้าคอนแคนงามก็เอาคอนแคน ต้นนี้มันไม่มีดอกบ่ โอ้ บางต้นก็ไม่มีดอกนะคะ ไป เลาะหาหาดอกดอก ต้นดอกคอนแคน ต้นนี้ก็บ่มีดอกบ่ ส่งลงมาดูก่อน โอ้ บางทีมันก็ไม่ออกดอก ไปหาดูฝั่งหน้า ตรงไหนนอที่จะมีดอก พา เอฟ ซี เข้าป่า ทั้งพาทั้งมีดเนาะ นี่นะคะ ต้นสาร ต้นสารที่เขายังไม่ฉีก ไป ไหนละต้นคอนแคน โอ้โห หาฉีกสารก่อน ต้นสารก็มีแต่มันฤดูแล้งเนาะนี่นะคะ ต้นสาร ฤดูแล้งมันก็เลยเป็นแบบนี้ คอนแคนก็เห็นแต่ต้น โอ้หาดูก่อน แถบนี้คอนแคนเยอะ อ้าว ต้นเล็กต้นน้อย มันไม่มีดอกบ่ โอ้ ดอกกำลังเล็กอยู่ นะคะ เอฟ ซี ดอกคอนแคนค่อย ทำไมดอกน้อยแท้ ดอกนี้ล่ะ ดอกนี้ยังไม่มี โอ้ ต้นนี้ก็มีอยู่ มันน้อย นี่นะคะ เอฟ ซี เป็นแบบนี้นะคะ เราก็ เด็ดเอา เด็ดเอา เออนี่นะคะ หาดอกคอนแคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ เพิ่งเข้ามานะ เพิ่งเข้ามายังได้น้อยๆอยู่ นี่นะคะ ดอกคอนแคนได้แล้ว หาดอกคอนแคนหาดอกคอนแคน นี่นะคะ ได้แค่นี้แล้ว ยังไม่ได้เยอะนะคะ นี่แหละคือดอกคอนแคน สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะสวัสดีค่ะ